เข้าประกวดขบวนบั้งไฟสวยงามและขบวนฟ้อนสวยงามนะคะชิงถ้วยรางวัลพระราชทานโดยขบวนแรกนะคะขบวนคณะวัดป่าวังพระเจ้านะคะ
ครับก่อนที่จะเข้ากระบวนการประกวดนะครับ ขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการ กรรมการจุดการให้คะแนนจะมีอยู่ทั้งหมด 3 จุดมีคณะกรรมการทั้งหมด 12 ท่าน จุดนี้คือกองอำนวยการประกอบไปด้วย ขออนุญาตแนะนำท่านแรกนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธินกรอัตตไพบูลย์คณะอาจารย์จากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นที่ปรึกษาของสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับ ท่านที่ 2 ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสิริเพ็ญอัตตไพบูลย์จากเป็นที่ปรึกษาของคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ และท่านที่ 3 เป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ท่านอาจารย์ดรพรสวรรค์พรด และเป็นครูกำชำนาญการนะครับ ที่ท่านเกษียณอายุราชการแล้วเป็นเลขานุการของคณะกรรมการคุณครูประทุมทิพย์ยาสมรครับ ขออนุญาตเชิญท่านศึกษานิเทศแนะนำขบวนวัดป่าวังพระเจ้าเลยครับ
ค่ะคณะวัดป่าวังพระเจ้านะคะโดย ซึ่งจะเข้าร่วมประกวดนะคะขบวนบั้งไฟสวยงามและขบวนฟ้อนสวยงามนะคะเป็นการร่วมประกวดบั้งไฟลายสีภูมินะคะซึ่งตัดลายโดยคุณพ่อนิวัฒน์แปลกศิลป์นะคะอีกสักครู่หนึ่งนะคะทุกท่านก็จะได้รับชมความงดงามนะคะของขบวนฟ้อนสวยงามและขบวนบั้งไฟสวยงามนะคะของคณะวัดป่าวังพระเจ้าซึ่งเป็นขบวนแรกนะคะที่จะเข้าร่วมประกวดในงานประเพณีบุญบั้งไฟลายสีภูมิของอำเภอสุวรรณภูมิประจำปี 2568 ค่ะ
Good morning, distinguished guests, ladies and gentlemen. I would like you to attend a very warm welcome to you, our participant to our beautiful traditional festival, Lai Si Phum 2025. My active honor to be here today. I am Sasanopong Wasanam. Alright, everyone, we hope you have enjoyed Bun Bang Fai Lai Si Phum Festival today.
เป็นการโชว์วงกลองเต๊ะนะคะโชว์กาบเซิงและก็โชว์ลำเพลินสวรรค์ชาวนาและเป็นการโชว์เต้ยเกี่ยวบ่าวสำน้อยนะคะทีมงานผู้จ่ายกาบเซิงคือนายปฏิมาภูมิฐานหรือน้องข้าวปั้นนะคะและนางสาวจัญญาพรคำกองหรือว่าน้องจอยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนรำสวยงามของคณะวัดป่าวังพระเจ้าค่ะ
Please give a big hand to the คณะ oh, I'm sorry วัดป่าวังพระเจ้า Rockets Pageantry.
บัดนี้ ข้าขอเชิญหมู่เทพไทยองค์อินอำมาราชมาปกปักรักษาพระวชิระเกล้า สัพพะเล่ากับป้อนอ่อนกายทั้งไล่บาทอากาศสีกวีแก้วได้คุ้มแล้วอยู่เจริญพระองค์เอ๋ยพระองค์เอ๋ย แก้มอ่อนอ่อนแก้มพี่น้องอ่อนอ่อน หวังพระเจ้าขอบรรยายก่อน ถวยพระพรคอนอ่อนอ่อน ฟังบอนไทย บัดนี้ข้าสิลีลายายเปียงไปก่อนจอนเข้าใส่ ดีไทย เอ่ยเอ่ยคำการไข่เจียงแถลงตามต่อพระองค์ไทยทั่วทุ่งติดทรงประสงค์ย่อยกเยินประคมเสียงเพียงคืนทานังฟ้าหอมแผ่นดิน บ่มีส่วนเสียสิ้นทวินนำพระไทยทานบารมีโฮมบ้านบุญญานำโฮมพระไทย สมเป็นองค์พ่อไทยนำพระไทยใส่สุ่มผู้นั้นเอื้อหัวอุ้มซุ้มเสือเผ่าสยาม ใส่ งามงาม เอ่ย วันคงองค์พระผู้ก็แผ่นดิน ไทยยิ่งพระนำละเมิดไทย จากองค์ทรงปรีชาการบินไทยพายศยิ่งวิไลประชาชาติชื่นชม การปกครองราษฎรพระดำลงปานิธานมั่นคงด้านการทหารไทย ศาสตร์วิชาพวกดอนลาดำรีไว้คอยราชล้อมใจองค์พ่อหลวงของแผ่นดิน ของไทยทั่วลาอยู่ดีวันนี้ พระบารมี ราชจักรีนุน ทรง สืบสานพระปณิธานมั่นคง ราชดำรงโดยองค์พ่อเจ้า ของชาวไทย โอเดไทยเฮาเอ๋ยไทยเฮาเอ๋ยสัพพมงคนแก้วถั่วแนวสันมาปั่นแต่งถวยพระองค์แท่งไทยเหนือเก่าเผาประชาทวนทั้งแก้วแก่นฟ้ารำพาผู้ทรงบุญจังได้ปุ่นแฟนยกเยินย่อยิ้มย่องดุริยังต้อยต้องต่างเติมสัพพเสียงเป็นสำเนียงเสพสองเพียงพร้อมบรรณาการบุษบันบานแย้มสอดแซมเสียบใสโอเดไทยเฮาเอ่ยถูกเทียนทองต้องไต่ใส่แจงสว่างสีสูงขาถอยนอละเมนวันนี้น้องพี่ชาวสยามสองพนามลือยศพจนาจาตานพระทรงครั้งเพิดเพียงเพียงสวรรค์อนันตาทรงสถิตมูลาภูมิผืนแผ่นผ้าไทยจังว่าแก้มไม่ถวยพรชัยพระองค์เอ๋ยพระองค์เอ๋ยองค์พ่อไทยเฮาเอ๋ย วอนรีบวอนมาขอพรเบื้องบนวอนรีบวอนมาขอพรเบื้องบนขอเสินใส่เก่าเทวาแผ่นเราพอหลวงเนาอยู่ยังให้ยังอยู่ผู้กระเสริมเพิ่มพลาตังพลังสวงให้สุขี บารมีสูงดังยุงละย อย่างกับพระทุกสั่งโลกาเมาให้ไปมียอกีสีเสื่องแก้วพระควันมาเพื่อเทวาเลื่อนล้นพระยนต์ยังได้ยืนสายได้ยิ่งลำได้นำเชิญสุขโข เห็นว่าโยดังทรณีนำคุณเอ๋ยคุณขอให้มาซอยคำซอยคำวิสิตคำผู้ประเสริฐผู้เป็นเลิศยิ่งแก้วขึ้นยิ่งแก้วแก่นสยามคุณเอ๋ยคุณเอ๋ยคุณคุณพ่อแม่นาคำเอกยิ่งนาโคพญาโคแพโคราชบดินทร์ไทยสมพันได้เหนือเงาเก่ากับม่อมองค์พอรวมจอมเจ้าให้เยืนเข้าโคพระองค์โลกองค์นงโลกองค์นงเทวาบานเงินสีสยมพรบารมี องค์พ่อหลวงเจริญเน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะปวงพระพุทธเจ้า วัดป่าวังพระเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดร้อยเอ็ดน้อมถวายพระพร พี่น้องเอ้ยย้อนว่าฝนขาดป่าจังท่าโลกพญาแทนทั่วดินแดนเมื่อคนขาดฝนลิ้นตอมม้วนหมูขั้นขาดนางคือสวรรค์ดันดุงโลกภูมิแทนไทยให้ปล่อยฝนกำลังพลมีพร้อมล้อมใจเป็นหนึ่งดันฟ้าหานกล้าบ่เบา พญาคันขาดเจ้าน้ำโมถวยหานไปมีบ้านแล้วโลกคุบพระโหรพลแก้วพ่อมีชัยสาแล้วแทนจังยอมตกป่าบอกให้คัดขาดนั่นท่านอยากได้อยากฝนให้พากันจนตกแต่งจูดบังไฟแทนได้ยินยามใดสิลังฝนลงมาให้ สารจังใดถือเอาเป็นหีบขีดเป็นข้องแต่เขาเดือนหกเจ้าได้แห่แหนสั้นแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้เฮาโอสุวรรณภูมิเฮาโอ
โอ้ สุวรรณภูมิเฮา
ทางโกละเมืองทุ่งกุลา
ทินทางก่อเมืองทงกุลา
เป็นเมืองมาแต่ครั้งก่อนเก่า
เป็นเมืองมาแต่ครั้งก่อนเก่า
ป่าวัดเล่าว่าสาไม่คอม
ป่าวัดเรา สาไม่คอ
ไม่ ล้อล้อมสีภูมิปุ่มเขา
ไม่ ล้อมสิภูมิปุ่มเขา
ผู้วังพระเจ้าของเขาศักดิ์ศร
ผู้วังพระเจ้าเขาศักดิ์ศร
ี คุ้มชีวิตให้สุขสมบูรณ์
ี คุ้มชีวิตให้สุขสมบูรณ์
เข้าป่าพูนให้หน้าตากา
เข้าป่าพูนให้หน้าตากา
มวนผู้ขาหน้าตาเสื่อนบาน
มวนผู้ขาหน้าตาเสื่อนบา
ขอกราบกรานพระธาตุองค์ใหญ่
น ขอกราบกรานพระธาตุองค์ใหญ่
ลำเสียวไหลคือนำใจพี่น้อง
ลำเสียวไหลคือน้ำใจพี่น้อง
ในหนห้องห่มหักสามัคค
ในีหนห้องโฮมหักสามัคค
บังไฟมีหลายสีภูมิมวล
ี บังไฟมีหลายสีพุ่มมวล
แก้มวนสวนมาแห่นำการ
แก้มอ้วนสวนมาแห่นำกา
ถวยเทวันขอเทียนเทิงฟ้า
หวยเทวันขอแทนถึงฟ้า
มวนผู้กาขอฟ้าขอฝน
มวนผู้ขาขอฟ้าขอฝน
ให้รู้ตนหมู่คนทั้งลุม
ให้รู้ตนหมู่คนทั้งลุม
ให้ตกซุ่มทั่วแดนแผ่นดิน
ให้ตกสุมทั่วแดนแผ่นดิ
ให้
น
ตกลิ้นทั่วแดนแผ่นพื้น
ให้ตกลิ้น ทั่วแดนแผ่นพื
ให้สดชื่นมวลหมู่ลูกค้า
น ให้สดชื่นมวลหมู่ลูกอา
สายธาราอย่ามีเหยแห้ง
สายธาราอย่ามีเหยแห้ง
ไหลลงแกงเลี้ยงหมูปูปลา
ไหลลงแกงเลี้ยงหมูปูปลา
ไหลลงนาเลี้ยงของเศร้าบ้าน
ไหลลงนาเลี้ยงพ้องชาวบ้าน
น้ำจันพานเขาให้หน้าสวน
น้ำจันทานเขาให้นาสวน
เฮา ทางมวลจังได้มาบอนตาน
หมู่ทางมนจังได้มาวนตาล
ขอแทนทานโปรดอายแน่ก่อน
ขอแทนท่านละโพดอายแน่ก่อน
ขอวิงวอนให้สมมโนแมง
ขอเพียงวอนให้สมมโนแม่
อย่าให้แรงแห่งเหี่ยวอับเฉา
ยายแรงให้เหี่ยว
มาเฮาสุวรรณภูมิเฮาเสิง
มาเฮาสุวรรณภูมิเฮาเสิ
โอ
ร์
เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้ เฮา โอ้เฮาโอ้
โอ เฮาสุวรรณภูมิเฮาโอ
โอ้ สุวรรณโอ้
พี่น้องเอ้ยมหาเมฆเข้าบังโพดโซเดชเป็นตะเลิศเพื่อเท่าต้มเต้าลวงบน ดังจนจนก้นห่องโฮเซลแมวเขาผ้ากันคล้องฝนห้อยห้ามพื้นผ้าฝนอื่นลงดินพื้นแผ่นคงไก่แอนก่อนย้อนใส่กันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฝนตกลงมาแล้วจะเป็นมวลจะเป็นเสือเน่ได้ลงเห็ดไห้เห็ดหน้า นี่ละเนาะพี่น้องคนจะเอิ้นว่าสวรรค์ชาวนาแท้ๆเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยนอชายฟังอายใส่งามสมสาเดี๋ยวนี้หอดยำหน้าฟังนกกงกันห้องดังกองกองดังดังจัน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 ละจันมันจากเขียนเสนามันละจมจมมนจนแจกแลนต้องแล้วเสียงแซวเต็มถุงปากกะลงพัดกายฟอยเดือดสิดาวคืนแต่เปิ้นเปิ้นเสียงไหลก็คุยคนรวยคนคนขี่คุยข้าบ้านนางคละก็ไปนาน้ำพอเกินบดีกะโดยเศร้าบ้านเห็ดนาสุกอยู่ฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุกอยู่ในมาคนเห็ดนาขายเขามีเต็มเล่าขายไปใหญ่ๆตั้งไปขายอยู่ในเงินนั้นบ่จนแตกจนจนยามเมื่อลงนาแตกจนจนยามเมื่อลงนาพากันมีความสุขถูกบ่มีมาไกลไปไม่อายใส่งามสุขเงินไปไม่อายใส่งามสุขเงินอย่าได้เพิ่นแต่สู้ไอ้ทางบ้านที่หลายลูกที่ให้ก็สิบ่ว่าใส่มาเป็นชาวน บ่สนใจบ่ขอใจน้องให้มาจองไปก่อนเอาอีนางมาซ้อนบ่มีหอนหอมใดทุกอย่างให้แต่ยังเมื่อลงเฮ็ดปากเบาทำเสร็จนั่งกินนอนใจให้มองหับกะเศร้าท่าหน้ากำดำกะดำแต่หน้าไว้ท่าแป้งเราขาวเขาขึ้นเราบ่ได้ห่วงคนใดเขาขึ้นเราบ่ได้ห่วงคนใดเมืองสวรรค์ของไทยแหลมทองทั้งนั้นแหลมของปั้นเมืองสวรรค์ละแดดตัวให้มันแดดแดดแดดโผล่บ่ไหวโลกใหญ่กะย่อยกเย้านะโลกใหญ่กะย่อยกเย้าถ้าเป็นคนหาแนวกินจะคอยยืนป่านนี้จะคอยยืนน้อป่านนี้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยคนจังหวัดสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนสุขอยู่ในเมืองเจนัดกันไปแย่แล้วกับฟอนพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาทุ่งเจน้อย
เอาอันนี้เจ้าว่าลำแบบนี้เกว่านิยมลำแบบนี้เกว่านิยมท่าแบบเจ้าคงไปหาดมเท้าเกโอ้นั้นเดมาหลอพระเทเกกึงโอ้นั้นเดมาหลอพระเทเกกึงตกตาลึงตาลึงช้ำมองบัดตายังกองเขาไปแอบสาวจวนชวนตีลังกาวังหลังแลมหน้ายังซีโอ้นั้นดีกี่แค่น้อยธรรมดาโอ้นั้นดีกี่แค่น้อยธรรมดาเกชาลาจ้องตาไม่มองมีเงินทองละมาทุ่มห้าจนจะเสริมดังตัดเดี่ยวหลายแนวเต็มทีบาดเงินเมื่อเขากะหนีจากเจ้าเกเท่านังคอยแก้มไฟลอยกี่แค่น้อยลอยเหลี่ยมแก้มไฟลอยกี่แค่น้อยลอยเหลี่ยมหูจักเทียมท่าดีที่ไรอยากได้อย่างกระทักมาไม่ลายมาแต่พุ่มโอนให้ได้แล้วก็บ่ต้องตื่นขึ้นมากะหาอ่อนหัวนี้ตื่นเศร้ามากะหาอ่อนหัวนี้ตะนัดเล็ดหยุดสวนบ่มีเป็นนัดเล็ดหยุดสวนบ่มีเป็นนี่มาเป็นสั้นเหลียวแนวคนอ่อนดูเป็นสั้นเหลียวแนวคนอ่อนดูมารับนุ่นนี่สู่กันแล้วเฮ็ดเผยยิ้มหยอกเบยเฮ็ดท่าตาหวานยิ้มหยอกเบยเฮ็ดท่าตาหวานฟังกะลมนี่ผสมคำบ่ตัวให้ซุ้มเกียเท่าตายน้ำบืนบึกบืนกับฝืนบ่ได้เพราะใจนั่นมากลายถ้าเดียเดียคนเขียนมวนไว้ก่อนเท่านี้นะ หอดว่าโยติกาบันการเอ้ยบอกเคยเทียงซับสำเนียงว่าโอร้องโหห้องว่าศิลาการไปลามาบายให้เห็นว่างามห้องเป็นของเมืองตั้งไว้ยามนั้นเจ้าสบาย ตั้งแต่หัวคำลำมาถึงจนเตยลาขอบคุณเลยอาที่มาติดตามรับชม
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมนางรำเรือนนางงามเบลน้อย ของคณะวัดป่าวังพระเจ้าค่ะ ค่ะนี่คือคณะวัดป่าวังพระเจ้านะคะทีมนางงามเบลน้อยนะคะทีมศิษย์วิทยาลัยนาฏศิลป์101นะคะ ทีมงานจากกับแสดงได้แก่นายปัทมาภูมิฐานหรือน้องข้าวปั้นและนางสาวจันยาพรคำกองหรือน้องจอยกลองยาวที่ใช้บรรเลงนะคะก็คือกลองยาวของศาลพระพิฆเนศสาเกตนครจังหวัดร้อยเอ็ด กลองยาวนะคะนายเมธาอาจบุญนาคและผู้บรรเลงพิณนายกิติพล อัมพรัตน์ค่ะ
It's a great show, beautiful voice and amazing live music performance from วัดป่าวังพระเจ้าคม Pageantry. Wow, it's a very great show.
ค่ะและขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่เวทีณขณะนี้นะคะก็คือขบวนของผาแดงนางไอ่คำนะคะ สวยงามมากๆนี่คือการ หล่อหลอมความเชื่อนะคะเข้ากับความเป็นอยู่และหลอมรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับศิลปะการแสดงที่แสดงให้เห็นถึงการหลอมรวมหัวใจของคนในชุมชนเข้าสู่พลังแห่งความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะคะนี่คือพลังแห่งศรัทธานะคะ ในขบวน ของคณะวัดป่าวังพระเจ้านะคะซึ่ง